โมพระคเนสายะณะโมนะมะคันทะมาละสิทธาหนังกะพะมนะสัมมาอรหังวันทามิองค์การพินทุนาถังอุป,ปน,นังพรหมโนะอินโทพิคเนสวนโตมหาเทโวอหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังประสิทธิเม โอมนะโมพระคเนสายะนะโมนมะคันทามาละสิทธาหนังกะภะมะนะสัมมาอรหังวันถามิองค์การพินทุนาถังอุปปน,นังพรหมโนจะอินโทพิกเนสวนโตมหาเทโวอหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยัง พระสิทธิเมโอมนโมพระคเนสายะนะโมนมะคันธมาละสิทธาหนังกะพะมะนะสัมมาอรหังวันธามิองค์การพินทุนาถังอุปปนังพรหมโนะอินโทพิคเนสวนโตมหาเทโวอหังวันธามิสัพพธาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิการิยังประสิทธิเมโอมนโมพระคเนสายะนโมนะมะคันธะมาละสิทธาหนังกะพะมะนะสัมมาอรหังวันธามิองค์การพินทุนาถังอุปปนังพรหมโนะอินโทพิกเนสวนโตมหาเทโวอหังวันธามิสัพพทาสิทธิกิจจัง สิทธิกรรม,มังสิทธิการิยังประสิทธิเมโอมนโมพระคเนสายะนะโมนมะคันทมาละสิทธาหนังกะพะมณะ,ะสัมมาอรหังวันถามิองค์การพินทุนาถังอุป,ปน,นังพรหม,มโนะอินโทพิกเนสวนโตมหาเทโวอหังวันทามิสัพพทา สิทธิกิจจังสิทธิกรรม,มังสิทธิการิยังประสิทธิเมโอมนโมพระคเนสายะนะโมนามคันทะมาละสิทธาหนังกะพะมะนะสัมมาอรหังวันธามิองค์การพินทุนาถังอุป,ปน,นังพรหมโนะอินโทพิคเนสวนโตมหาเทโวอหังวันธามิสัพพทา สิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิการิยังประสิทธิเม